คอร์สเรียนนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้น
한번 설정을 해보도록 할게요. 여기서 보면은 단위가 지금은 밀리리터로 되어 있어요.
คิดจะอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของ ตัวเอง เราสอนการสร้างแพทเทิ
여기서 설정되어 있는 단위는
ร์นการเกรดไซส์และการวาง marker
프로그램 단위와 똑같이 설정이 되고 있고, 제가 만약에 센티미터나 인치, 피트
รวมถึงกระบวนการ การผลิตในเชิงอุตสาหกรรม และการใช้งานโปรแกรม 3D Fitting
이렇게 선택을 하고 싶다면 원하는 값을 선택을 해주시면
การสวมใส่ เสื้อผ้าจริงบนหุ่นโมเดล 3D
저는 인치로 원하는 값 설정을 해보도록
ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาตัดเย็บผ้าจริง ไปลองให้คนจริงๆเราสามารถแก้ไขได้ทันที
저는 키를 한 65.5인치 정도로 설정을 하고
แล้วส่งรูปไปให้ลูกค้าดูผ่านอีเมลเฟซไลน์ รวมถึงการทำตลาดออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆคุณไม่ต้องมาปวดหัว
여기서 원하는 값을 설정을 해주시면 돼요. 그리고 두 번째 메뉴는 너비를 설정하는 곳인데요.
เรื่องการหาโรงงานที่จะผลิต
여기 보시면 두 가지 메뉴가 있어요.
สินค้า เสื้อผ้าตามแบบที่คุณออกแบบไว้ ตรงนี้เป็นหน้าที่ของเรา
여기서 제가 underbust 선택을 하고
ในการ หาโรงงาน
62.3에
ผลิตเสื้อผ้าที่ตรงตามแบบ
만약에 커서를 대주시면은
ที่ คุณออกแบบ
3D 창에서 어디를 조절을 하는 건지 노란색으로 하이라이트를 해주고 있어요.
ไว้ เรา contact ไว้กับโรงงานทั่ว ประเทศ ให้ตรงกับแบบเสื้อผ้าที่คุณออกแบบไว้ในปริมาณที่เหมาะสม
여기서는 그냥 원하는 메뉴를 선택을 해주시면 되고,
ที่เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าใหม่
여기서 underbust를 조금 더 구체적으로 변경해야 하는 레디어 창문과 같은 경우에는
ในปริมาณที่ไม่เยอะ เรามี contact กับโรงงานผลิตเสื้อผ้าอยู่ทั่ว
여기서 underbust
ประเทศ
분야를 설정을 해주시면 돼요.
เช่นชุดยูนิฟอร์มแบบเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายเสื้อกีฬา